กีฬาแบดมินตัน ความหมาย แบดมินตันเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่ใช้ไม้ตีลูก ลูกสำหรับใช้ตีนั้นเรียกกันมาช้านานว่า ลูกขนไก่ เพราะสมัยก่อนกีฬาชนิดนี้ใช้ขนของไก่มาติดกับลูกบอลทรงกลมขนาดเล็ก ปัจจุบันลูกขนไก่ผลิตจากขนเป็ดที่คัดแล้ว ลูกบอลทรงกลมขนาดเล็กที่ทำเป็นลูกทำเป็นหัวลูกขนไก่ทำด้วยไม้คอร์ก กติกาการเล่น หนึ่ง การออกนอกเส้น มีการกำหนดเส้นออกแตกต่างกัน ในกรณีเล่นเดี่ยวและเล่นคู่ การเสิร์ฟลูกตามกติกาที่ถูกต้องคือ สองจุดหนึ่ง หัวไม้ขณะสัมผัสลูกต้องต่ำกว่าข้อมืออย่างเห็นได้ชัด สองจุดสอง หัวไม้ขณะสัมผัสลูกต้องต่ำกว่าเอวอย่างเห็นได้ชัด สองจุดสาม ผู้เล่นต้องไม่ถ่วงเวลาหรือเสิร์ฟช้าหรือเสิร์ฟสองจังหวะ การเสิร์ฟต้องเสิร์ฟไปด้วยจังหวะเดียว สองจุดสี่ ขณะเสิร์ฟ ส่วนใดส่วนหนึ่งของเท้าทั้งสองข้างต้องสัมผัสพื้นตลอดเวลา สองจุดห้า การเสิร์ฟลูกที่ต้องที่ถูกต้อง ต้องให้แร็กเกตสัมผัสกับหัวลูกก่อน หากโดนขนก่อนถือว่าผิดกติกา สาม ขณะตีลูกโต้กัน ห้ามนำส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกาย หรือไม้แบตไปสัมผัสเน็ต สี่ ห้ามตีลูกที่ฝั่งตรงข้ามโต้กลับมา ในขณะที่ลูกยังไม่ข้ามเน็ตมายังแดนเรา ลักษณะของการเล่นแบดมินตันมีการเล่นกันอยู่ห้าประเภท คือ ประเภทชายเดี่ยว กำหนดการเล่นไว้เกมละ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ประเภทหญิงเดี่ยว กำหนดการเล่นไว้เกมละ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ประเภทชายคู่ กำหนดการเล่นไว้เกมละ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ประเภทหญิงคู่ กำหนดการเล่นไว้เกมละ ยี่สิบเอ็ด คะแนน และประเภทคู่ผสมชายหญิง กำหนดการเล่นไว้เกมละ ยี่สิบเอ็ด คะแนนเช่นกัน ทักษะที่นำมาเสนอวันนี้ หนึ่ง ทักษะการจับไม้ สอง ทักษะการส่งลูกหลังมือ และ สาม ทักษะการส่งลูกหน้ามือ ทักษะการจับไม้แบดมินตัน วิธีการคือผู้ที่ถนัดมือขวาก็ใช้มือขวาจับโดยยื่นมือขวาออกไปข้างหน้าเหมือนกับการจับมือกับคนอื่นที่ถูกแนะนำให้รู้จัก โดยให้นิ้วทั้งสี่กำรอบด้ามไม้แบดมินตัน นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้จะอยู่ตรงด้านสันของด้ามไม้แบดมินตัน เป็นรูปตัววี โดยตำแหน่งนิ้วหัวแม่มือจะทาบอยู่ทางด้านแบนของด้ามไม้แบดมินตัน ทักษะการส่งลูกหลังมือ หนึ่ง ผู้ที่จะส่งลูกจะยืนห่างจากเส้นกลางสนามและเส้นส่งลูกสั้นประมาณ สองถึงสาม นิ้ว สอง ยืนให้เท้าขวาอยู่ข้างหน้าสำหรับผู้ที่ถนัดมือขวา ย่อเข่าเล็กน้อย เท้าทั้งสองข้างจะไม่ยกพ้นพื้นสนามเวลาส่งลูก สาม ใช้มือซ้ายจับลูกขนไก่บริเวณปลายขนไก่ทางด้านซ้ายของลำตัว มือขวาหลังมือด้านขวาอยู่ด้านหน้างอแขนพอประมาณ มือขวาเอื้อมไม้ระดับเอวพร้อมที่จะส่งลูก สี่ ตามองเป้าหมายที่จะส่งลูก ปล่อยลูก พร้อมกับตวัดแขนมาข้างหน้า เมื่อไม้สัมผัสกับลูกให้กระดกข้อมือช่วยส่งลูกไปยังทิศทางที่ต้องการ ทักษะการส่งลูกหน้ามือ หนึ่ง ผู้ที่ส่งลูกจะยืนห่างจากเส้นกลางสนามและเส้นส่งลูกสั้นประมาณ สองถึงสาม นิ้ว และยืนห่างเส้นส่งลูกสั้นประมาณ สองถึงสาม ฟุต นี้จะเป็นประเภทคู่ สอง ยืนให้เท้าซ้ายอยู่ข้างหน้าสำหรับผู้ที่ถนัดมือขวา ย่อเข่าเล็กน้อย เท้าทั้งสองข้างจะไม่ยกพ้นพื้นสนามเวลาส่งลูก สาม ใช้มือซ้ายจับลูกขนไก่ งอแขนพอประมาณ มือขวาเอื้อมไม้ระดับเอว พร้อมที่จะส่งลูก และสี่ ตามองเป้าหมายที่จะส่งลูก ปล่อยลูก พร้อมกับตวัดแขนมาข้างหน้า เมื่อไม้สัมผัสกับลูก ให้กระดกข้อมือช่วยส่งลูกไปยังทิศทางที่ต้องการ ประโยชน์ของการเล่นแบดมินตัน หนึ่ง ทำให้มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ สอง ทำให้มีแผนการและการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วว่องไว สาม ทำให้เป็นผู้ที่มีการคาดการณ์ล่วงหน้าได้ ทำให้เป็น สี่ ทำให้เป็นผู้ที่สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วทันเวลา ห้า ทำให้รู้จักแบ่งปันหน้าที่และรักษาหน้าที่ มีการร่วมมือกับผู้อื่นได้ดี หก สามารถเข้ากับผู้อื่นได้และมีความสัมพันธ์ที่ดี เจ็ด ทำให้เป็นผู้ที่มีน้ำใจ เป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ และรู้อภัย แปด ทำให้เป็นผู้ที่รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ต่อไปจะเป็นคลิปสาธิตการจับไม้แบดมินตัน การเสิร์ฟลูกหลังมือ และการเสิร์ฟลูกหน้ามือค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ